มีครอบครัวครอบครัวหนึ่ง พากันแจวเรือสองลำออกจากฝั่ง เพื่อจะข้ามฟากไปเก็บผลไม้ป่ามาขาย ชาวบ้านต่างก็ได้พบเจอเรื่องราวความสยองมากมาย ทั้งเสียงร้องโหยหวนดังมาจากศาลที่วางเรือ หรือมักจะเห็นเงาสีดำยืนอยู่แถวศาลในเวลากลางคืน มีผู้สื่อข่าวมาทำข่าวกิจกรรมในวัดนี้ อยู่ๆกล้องก็เปิดขึ้นมาทำงานเองโดยอัตโนมัติ ทั้งที่ไม่มีใครไปแตะต้องมัน เคยมีผู้หญิงค่ะ น่าจะมาลบหลู่หรือว่าพูดอะไรไม่ดีเอาไว้ แล้วเขาก็ได้พบเจอกับเหตุการณ์ชวนหลอนสวัสดีค่ะ เลขผีบอก EP ที่ สิบเอ็ด ประจำงวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่วัดผีเรือล่ม หรือว่าวัดขยอง วัดเทพชัยมงคล จังหวัดสุรินทร์ค่ะเมื่อ ยี่สิบสี่ ปีที่แล้วค่ะ มีครอบครัวครอบครัวหนึ่ง พากันแจวเรือสองลำออกจากฝั่ง เพื่อจะข้ามฟากไปเก็บผลไม้ป่ามาขาย แต่เจ้ากรรมเกิดพายุฝนพัดกระหน่ำ จนเรือคว่ำกลางอ่างเก็บน้ำ ทำให้เครือญาติทั้งห้าคนที่เป็นชายหนึ่งหญิงสี่ จมน้ำเสียชีวิตทั้งหมด หลังจากนั้นก็ได้มีการกู้ศพขึ้นมาทำพิธีทางศาสนา แต่ไม่ได้มีการกู้ซากเรือขึ้นมาด้วยค่ะจนเวลาผ่านไป ยี่สิบ ปี เรือทั้งสองลำถึงได้ถูกกู้ขึ้นมาทำพิธี หลังจากที่เรือถูกกู้ขึ้นมาปรากฏว่า ชาวบ้านต่างก็ได้พบเจอเรื่องราวความสยองมากมาย ทั้งเสียงร้องโหยหวนดังมาจากศาลที่วางเรือ หรือมักจะเห็นเงาสีดำยืนอยู่แถวศาลในเวลากลางคืน ทำให้ชาวบ้านเชื่อกันว่าซากเรือล่มนี้มีดวงวิญญาณของผู้ที่เสียชีวิตสิงสถิตอยู่คนที่หวาดกลัวต่างก็ไม่กล้าย่างกรายเข้ามาบริเวณนี้ในเวลากลางคืน แต่คนที่ไม่กลัวก็จะเข้ามาขอโชคลาภจากเรือ และโชคดีได้ตามที่ขอ จึงเริ่มมีคนนำของแก้บนมากมาย ทั้งอาหารของเซ่นไหว้ ชุดไทยต่างๆ และเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วก็เคยมีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นค่ะ มีผู้สื่อข่าวมาทำข่าวกิจกรรมในวัดนี้ แล้วเขาก็ได้นั่งพักตรงบริเวณศาลเรือ อยู่ๆกล้องก็เปิดขึ้นมาทำงานเองโดยอัตโนมัติ ทั้งที่ไม่มีใครไปแตะต้องมันและอีกเคสก็เคยมีผู้หญิงค่ะ น่าจะมาลบหลู่หรือว่าพูดอะไรไม่ดีเอาไว้ แล้วเขาก็ได้พบเจอกับเหตุการณ์ชวนหลอน จนทำให้ผู้หญิงคนนั้นต้องรีบกลับมาทำพิธีขอขมาซากเรือผีนี้กันยกใหญ่ และนี่คือเรื่องราวของสถานที่แห่งนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะจุดธูปเชิญพี่ผีมาทานอาหารกันค่ะ และวันนี้เดี๋ยวเราจะขอโชคขอลาภด้วยวิธีการเสี่ยงเซียมซีค่ะ เลขแรก และเลข เซียมซี เลขที่สองค่ะ และเลข เซียมซี เลขสุดท้ายค่ะ แต่เดี๋ยววันนี้เราจะแถมเลขธูปให้ด้วยค่ะ เลขธูปในกระบอกนี้จะมีทั้งสองตัวและสามตัวจะออกมาเป็นเลขอะไรมาลุ้นกันค่ะ ใครเห็นเป็นเลขอะไรก็ขอให้โชคดีนะคะ แล้วก็สำหรับงวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อันนี้พิเศษมากๆ เพราะว่าวันที่ สิบหก นี้ค่ะ ก็ครบรอบการกู้ซากเรือขึ้นมาเป็นเวลา หก ปีพอดิบพอดีค่ะ ส่วนในเรื่องของเลขธูปเดี๋ยวเราไปดูกันท้ายคลิปนะคะ ถ้าอยากเป็นเศรษฐีคนต่อไป อย่าลืมลอตเตอรี่ plus ค่ะ เพราะเรามีรางวัลที่หนึ่งทุกงวด ถ้าคุณชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ และเลขผีบอก อี พี หน้า อี พี ที่สิบสอง เราจะไปขอเลขเด็ดกันที่ไหน ฝากติดตามด้วยค่ะ โชคดีทุกคนค่ะ